สวัสดีครับทุกทุกคนอยู่ในช่องนัทนาน เอฟ ซี วิ่งนี่กระโตนะ วันนี้เรามาอยู่กับสมพงษ์เอ้สมพงษ์สวัสดีครับเอ้สวัสดีครับอยู่ในช่องนัทนัน เอฟ ซี บิ๊กบิ๊ก ช่องที่คน ชอบเกม Roblox กับ กับ กันเองชอบดู เรามาดูเยอะๆนะครับ ดีมากเลย ตัวจริงน่าขี้เหร่มาก อุ้ยเสีย โอ้ กูเจ็บเลย เสียไม่เป็นไรกูเตะตดอื้อ อื้ออื้อโอ้ยอีกทีกับเมื่อกี้เลยตำกำแพงอื้ออื้อ อื้อ อื้อ จ้ะ จ้ะโอ้เดี๋ยวเกงกางเกงน้องหลุด โอ้ เออกูหมดแรง อ๋อไอ้นะ โอ้ยหมดแรง หมดแรง โอ้ย โอ้ย เอ้ยสมอง เออกูเจ็บ มึงบอกว่าไงนะมึงบอกว่ายังไง การดูรับ ไปขี่ โอ้ ไม่ ไม่นะกางเกง ของ สมพงษ์ อันนี้กางเกงนะ ถ้าเกิดถึงสิบสิบล้านผู้ติดตามผมจะเปิดหน้าผมจะใส่หน้ากากอันนี้ไปตลอดกาลเลย สำหรับคลิปนี้ bye bye สวัสดีครับสวัสดีครับเราไม่ต้นนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ Hey do hey do hey you hey lu hey do hey do ไอ้บักห่านี่อุ้ยบักห่าอะไรบักห่าเหรอ สำหรับ คลิปนี้ ก็บ๊ายบายนะครับเอ้ยมามานี่ มานี่โอ๊ยกางเกงหลุด กางเกงน้องชอบหลุดจังเลยวะ ถึงจะโดนถึงจะโดน ไม่ หัวเราะอยู่ ไอ้ เอ่อ หันหน้ามา สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คงไม่มีอะไรหรอกนะคงไม่มีใครเห็นหรอกแค่ตบจงเฉยๆ